ทอดปลาทอดปลาวันนี้ไม่มีใครอยู่เป็นแม่ครัวเอง ทอดปลา ปลานี่ปลา พิจิตรยโสเขาให้มาปลา เหลืองละเหลืองละ วันนี้เหลืองละวันนี้แม่บ้าน เขาฉีดยามานอนสลับ นอนสลบไปแต่ไม่เป็นไรไม่แพ้ยา นี่เราพ่อบ้านในฐานะพ่อบ้านจัดไป ใช้ได้ยัง คิดว่าใช้ได้แล้วเนี่ยหนึ่งชิ้น เดี๋ยวจะเหลืองมากไป ปลาเค็มน่ากินครับปลาใหม่ครับขอบคุณพิจิตร เอามาจากอยุธยาวังน้อย มาจากวังน้อย เขาไม่ได้ให้แล้วครับเขาตากไว้หน้าบ้านผมขโมยเข้ามา เนี่ยเขาตากไว้หน้าบ้านผมก็ขโมยเข้ามา ผมเป็นคนขโมย เมียก็เป็นคนเอามาตาก กระเทียมกินไว้วัน ละหัวเนี่ยกระเทียม หัวใหญ่ อันนี้กระเทียมจากศรีสะเกษคุณครูพรพัฒน์เอามาให้ ขอบคุณคุณครูพรพัฒน์ครับ ขอบคุณพี่น้ำฝนครับบอกจะเอาปลาหอมมาให้ปลาเค็มหอมวันนี้ ก็ไม่เป็นไร ค่อยรวยๆก็ว่ากันไป อยู่สองคน อันนี้โชว์หน่อยโชว์ อันนี้ พวกเขามาให้ไว้ เมื่อวานนี้ตอนเย็นของดีนะฮะ คุณวรรณภา คุณวรรณภามาให้ไว้ แล้วทำ MV เอาแค่นี้กันเดี๋ยวจะยาว เพราะว่า เดี๋ยวก็จะไปบ้านยโสเขาหน่อยหนึ่ง ทำเล่นๆกับข้าวแต่ว่าอันนี้หุงข้าวแล้วหุงเองแต่เป็นข้าวสวย นี่ข้าวสวย หุงข้าวเอง กำลังเดือด อูฟูอูฟู โอ้โหสุดยอดครัวดักแด้นี่สุดยอดจริง โอเคครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย เข้าครัวไปไหนไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ